เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Home Sweet Home Online เช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กับ skin ใหม่ของยายคำนะเป็นธีมนักเรียนมีชื่อว่า Ragged Schoolgirl นะครับผมก็เป็น skin ที่มาในมอลโมซีซั่นใหม่นี้นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าคือผมชอบนะส่วนตัวคือผมชอบเดี๋ยวผมจะถอดของตกแต่งออกให้ดูก่อนนี่ก็จะเป็นหลังจากที่ถอดของตกแต่งออกไปนะส่วนตัวแล้วผมก็ชอบเพราะว่าเป็น skin ที่มันไม่ลุงลังมันดูสบายนะเออเป็น skin ที่ผมชอบอยู่แล้วแต่ว่าข้อเสียคือมันมีลูกประคำอยู่ตรงท้องนะ ก็เลยคิดว่าไม่ค่อยเหมาะกับการใส่ชุดนักเรียนเท่าไหร่นะแต่ก็เป็น signature ของตัวละครนะครับโอเควันนี้ผมก็อยู่กับ ไอ ดี ของพี่แมนนี่แบ็คนะก็ไม่มีตังค์เปิดหม้อมันมันแพงเกินโดยเจ็ด perk ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น Poltergeist แพทิเชียแล้วก็ตัวรับพิเศษนะครับส่วนเรื่องของ curse เนี่ยผมจะใช้เป็นตุ๊กตาทำเสน่ห์ของเบลนะครับก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะตอนแรกที่เราใช้ยาสั่งเนี่ยมันก็เป็นคำสาปที่ดีที่สุดแล้วแหละแต่ว่า ถ้าใช้คำสาปของเบลเนี่ยผมเอาไว้เผื่อคนที่อาจจะไม่มียายคำหรือว่าอยากจะต้องอยากจะลองเล่นสายใหม่ๆดูนะครับเพราะว่าการใช้ curse เบลเนี่ยสามารถแก้ทางพวกวิ่งฉีกได้เพราะว่าการที่ผู้มาเยือนวิ่งฉีกเราเนี่ยมันจะทำให้บัตรซีของเราไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้ curse เบลก็จะสามารถได้บัตรซีขึ้นมาทันทีเพื่อที่จะเพิ่ม speed แล้วก็วิ่งได้ทันได้คือถ้าเราใช้ยาสั่งแล้วถ้าเราโดนฉีกอ่ะต่อให้เรากดยาสั่งไปอ่ะมันจะขึ้นไวแค่ไหนสุดท้ายแล้วถ้าอยู่ในรัศมีที่มันไกลเกินมันก็จะไม่ขึ้นบัตรสีให้นั่นเองเนาะโอเคครับก็ คิว อาร์ Code สำหรับสัปดาห์นี้อย่าลืมที่จะสแกนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่ายายคำของผมมันจะตึงไหมมาครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วในด่าน Prison Down Mansion นะก็คือแบบว่าไหนๆก็อยู่ใน ไอ ดี นี้แล้วก็ขออนุญาต ใช้ของตกแต่งหน่อย เพราะว่าไม่เคยใช้เพราะไม่ได้ซื้อ แต่ว่ามีเอฟเฟกต์ม่วงๆที่ตัวนี้เท่มากตรงแขนอะไรอย่างงี้ ก็ รีวิวไปเลยเผื่อใครแบบว่าอยากได้ลองซื้อมา แต่ว่าข้อเสียของของตกแต่งนี่คือไอ้ตรงตูดที่ติดอยู่ตรงตูดยายเนี่ยไอ้ผ้าอะไรเนี่ย คือมันทำให้แบบว่า มันเสียหมดเพราะว่าเราแบบกำลังใส่กระโปรงหญิงเอ๊ะ เสียงข้างใน เคลียร์รูประตูก่อนไม่รีบ แล้วเจอตีบิงอ่ะ แล้วมันวน เอาไปก่อนหนึ่งทีน่าจะวิ่งมันเหนื่อยแล้วโอ้โหเดี๋ยวนะ ทำไมโดนเดี่ยวมาจากประตูเมื่อกี้ รู้สึกว่าตัวเองนี่แทบจะเข้าไปแบบว่าเกือบครึ่งประตูแล้ว หนึ่งที เอางงเอาอีกหนึ่งที เอาวิ่งกลับมาเอาอีกหนึ่งที เอา น่าจะยังไม่ต้องกดเคยครับดูลายวิ่งเอา โอเคกดเถอะ ลายวิ่งนี่คือไปไกลละ จีกไปแบบว่าไปไกลมากแล้วนะครับก็ ใช้เลย ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า เอ่อ curse บัตลัดเบลมันก็ยังใช้ได้นะสำหรับคนที่ไม่มียายคำอ่ะ มันเอาไว้กันเราโดนฉีกได้ได้แบบดีอ่ะ แต่แค่ว่ายาสั่งดีที่สุดครับ แล้วผมไล่ตีบิงต่อโดนตันโยกหลบไงพิ้วไง แล้วมันตันมุมหรือเปล่า แล้วมันตันมุมจริง กินแดงเลยครับ กินแดงสามเนี่ยถ้าเราตีได้ครบสามฮิตอ่ะมันจะการันตีว่าตายนะ ไอ้พวกตัวเลือดหนึ่งเลือดสองเลือดสามเลยน่าจะตายหมด โอเคงั้นผมจะไปทดลองกับป้าเจนแล้วกัน ด้านบนมีสองคนนะ มีป้าเจนสองคน ป้าเจนที่เพิ่งเกิด โอเคโดดสองคนเลยโดดตันด้วย แต่ผมไม่รู้ว่าคนไหนตายแล้วคนไหนยังไม่ตาย จกตับเลยผมผมไม่คิดว่าเขาจะรู้นะเนี่ย อันนี้ถือว่าเสียเสียเสีย timing ละ เพราะว่าก่อนจะถึงตัวน้องๆอืมแต่เรามีบัตรลัดครับไม่เป็นไร แล้วมายงมาย่อบล็อกทาง กด curse เลยครับภายในสิบเก้าวิ ผมว่าน่าจะทันอยู่น่าจะพอได้กินนะ แล้วมีพุ่งเห็นปะสามฮิตเลย คือแต่ว่า ถ้าเขาไม่วิ่งติดไม่วิ่งแล้วผมว่าได้ใช้ยากอยู่เมื่อกี้ เพราะว่า timing เราเสียไปละ damage ตู่ ไม่มีใครจุบซีบิงนั่นเนี่ย เกมไวอะ ฟิงหยิบวิญญาณมา ผมให้เดาว่าจะไปชุบตรงนู้น อาจจะทันนะ ผมว่าทันวะ เดินอ้อมโลกมาเลยอะ อ๋อไม่ชุบตรงนั้นวะ เดี๋ยวนะ หยิบขึ้นไปห้องหมุดหรือเปล่าไม่อะถ้าถ้าอยู่ห้องหมุดอะผมว่า ไอ้มันต้องตัวรับเร่งนะ อ๋อแต่นี่ก็มีที่ชุบนะผมลืม นี่ไงนี่ไงที่ชุบตรงนี้เลยอะ แล้วผมเอาเลย โอ้ยตีบินคนนั้นเขาจะไม่ได้เกิดผมขอโทษ ผมไม่ได้จะโซนผมไม่รู้จะไล่ใคร เรื่องมันร้อนอย่าพี่ไอ้น้อง มุดไป เสียดายนะเราตีไม่โดน แล้วฮึบมาอีกหนึ่งที เฮ้ยมีซ่อนของว่ะ เรียบร้อย ผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เขาทำอะไร อ่านั่นไงป้าเจน เจอละ กินแดงรอเลยครับ เราจะได้แบบว่าจบเกมนี้ได้แบบไวๆนะ เดี๋ยวเรารอให้ชิดหลังก่อนแล้วก็รอเขาใช้ยันด้วย วิ่งไปไหนซ้ายเหรอ รอเขาใช้ยันก่อนครับ กระโดดข้ามมา โอเค ใกล้แล้วใกล้ถึงหลังแล้วเขาเริ่มแห้งแล้ว น่าจะโดดทันนะ โห ไม่ ไม่คิดว่ามันจะทัน มัน เฮ้ย ถึงได้แล้วว่างหลังอะ ตัวแต้มสี่มันวิ่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ นานเกิน แล้วหลอกให้มันโลกนะ สุดท้ายก็ตีฮิตเหมือนเดิมนะเนี่ย ออกซ้ายครับ เสียงร้อง การฟังเสียงก็ถือว่าสำคัญนะเกมนี้ เกมแนวนี้พวกนี้ก็คือไม่ฟังเสียงไม่ได้นะ อ้าวตัดฮิตได้ ไม่รู้ จำไม่ได้ หลักสูตรการเล่นยายคำ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ คือเล่นอะเล่นแต่ว่าเรียกได้ว่าแบบไม่ได้กินของแล้วก็ไม่ได้คำนวณ damage เออพอเป็น skin นี้แล้วดูน่ารักดีนะ เออ มันคือผมด้วยผมชอบ skin ที่มันแบบว่า ไม่มีของตกแต่งแบบทั่วตัวแบบเยอะเกินอ่ะ อันนี้คือมันแบบมันดูเรียบๆง่ายๆมันน่ารักนะ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูเกมที่สองกันต่อเลย มาครับผมแล้วเราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเกมที่สองในดาบบัลลังก์ครับ เกมนี้น่าจะเจอแบบว่าพอเล่นเป็นอยู่นะ คิดว่า ก็มาเจอกับเด็กแว่นล่างง่วงหน่อยกว่าเคิร์ดไล่เลยแค่นั้นแหละ ไม่มีอีโก้อยู่แล้ว เรามีโปรโตนะ เขาแห้งแล้ว เขาวิ่งมาเปิดประตู อ่า แต่ยันหนึ่งแผ่น โอเค ประตูนี้เราพังเลย แดงสองตรงนี้ เฮ้ยนาเป้มันขึ้นมาวะ มันขึ้นมาเจอผมไง แล้วมันวิ่งมาเหนื่อยๆ เอาไปอีกหนึ่งแผล โดดไหมโดดเลย ไปไหนต่อ อุ้ย ทำไมพุ่งติด อ่าพุ่งอยู่กับที่ตรงนั้นนะเมื่อกี้ แต่ timing แค่แบบว่าเขาแห้งแล้วอะ ตัวละครนี้ก็ skill พุ่งค่อนข้างประหลาดนะ อย่าไปคาดหวังเยอะว่า มันจะไม่ติดนู่นนี่นั่นอะ จริงๆ one hit แล้วตาย ปิงต่อ อ้าว บอกปิงต่อแต่ว่าเจอทวีไง แล้วตัดเลยสองแผล ตัดแบบไวๆ เดี๋ยวตีแผลนี้เราค่อยกด curse นะครับเพราะว่าเขาเริ่มที่จะแห้งแล้ว เหลือประตูบานหนึ่งแต่เรามีโล่ครับโปรโตไกด์ปุ๊บมา หนึ่งแผล แล้วก็กด curse ไล่เลยครับ พยายามโยกโยกด้วยนะ น่ะดูดิ ติดอะไรอ่ะ กินของไม่ได้ด้วย เกม ขอร้องเลย ต้องไปโดดนะ โอ้โหมันเอาน้ำไปแล้วดิ โอเคไม่ได้เอาไปเกือบงองแงแล้ว ทำไมเมื่อกี้ผมไม่สามารถกินของได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ฟังเสียงอยู่เมื่อกี้ ได้เขียวสอง เอาเอาอย่างนี้โดนต่อนะปะตันตู้ ปะตันตู้ ไม่ไม่มี ตันพัง ไอหมอนี่ โอเค อ้าวไปยันลายนี้ผมก็วิ่งออกดิ ไม่มีตันตู้นะไม่ต้องกลัว วันฮิต น่าจะตรวจมาแปดผมช่วงเนี้ย ขวา อ่า อ่า อย่างนี้แปลว่าอะไรครับ ผมปล่อยแล้วปล่อยไปชุบแล้วผมไปตั้มกระโหลกเอา ผมจะไม่ปล่อยให้ใครสักคนหนึ่งรอด ได้กินยามาหลอด โอเคทวิชาคนนี้ผมไม่น่าต้องกดเคยแล้วถ้าเขาเข้าตู้ โอเค นับเป้ตรวจยับ ติด อะไรอ่ะ อ๋อมันมุดไปแล้วเหรอ เมื่อกี้เอฟเฟกต์มันค้าง โอเคนะเป้น่าจะมาชุบยูริแล้ว ผมจะตีทีบิงไว้ one hit แล้วเดี๋ยว เราจะไปเก็บยูริ อ่ะตีบิง one hit ปั๊บ ผมจะเก็บยูริไว้ ไม่ผมจะเก็บนัปเป้ไว้ เพราะว่านัปเป้ตอนนี้ฉีดยามาแล้ว เราจะใช้ skill ไล่นัปเป้ แต่เราจะเดินไล่ยูริไปก่อน แล้วเจอเลยอย่างกับบีบกันมา ว่าจะต้องให้มาเจอกันตรงนี้ โอ้อย่างกับนัดกันมา พูดถึงปุ๊บเจอเลยตีบิงฉีดยาครับ ตอนนี้ก็มองมองไปก่อนนะ เจอแล้ว กด curse เลยครับ อ่า โดนไล่ มับมา คนที่ต่ำฮิต รู้ตำแหน่งนับเป้แล้วว่าอยู่ตรงใต้ดิน โล่ ไม่ได้ที่คิวเลยอ่ะ เดี๋ยวดูนะ พอนี่ปุ๊บ ตัวรับจะแจ้งที่บิง กูต้องรีบบิงออก โอ้ โอเคครับ ตำแหน่งล่าสุดอยู่ซ้ายบน เจอครับ เจอครับ แปะยัน ทำจะวิ่งดักแต่จริงผมก็วิ่งตามลายนั่นแหละ กลัวกลัวดักแล้วมันอันนี้เลยโอ้แต่คนนี้มัน มันน่าตั้งว่ะ วิ่งตรงไปข้างหน้าครับ ถ้าหน้าตั้งอย่างนี้ก็ต้องโดน คือผมกด curse ไปแล้วอะผมกะจะคิดว่าแบบมันน่าจะวิ่งแบบไปขึ้นจุด ซ้ายอะไรเงี้ย มันไม่ได้ไปขึ้นไง มันวิ่งมาหา ก็เอาไปก่อน แล้วผมจะกด skill ละสักแป๊บนึง โอเค ได้เวลาของเราแล้วล่ะ อันนี้คือกันแบบว่ากันเหนียวไว้เลย เดี๋ยวมันหลุดนะ เพราะว่าตัวแต้มสี่ด้วยประตูปะ ก็กดโล่เคาน์เตอร์นั่นไปเลย วิ่งเร็วมาก ตีวืดก็โดนสวนดิ วันละ โอเคแล้วน่าสบายแล้วครับ ไปประตูมาผมโล่ ตาย ก็ถือว่าน่าจะยังได้ได้อ่านเกมได้อะไรอยู่นะ ก็โอเค สำหรับแมตช์นี้นะครับ แต่ข้อเสียคือตัวรับพิเศษเนี่ย เรียบร้อยครับก็ มีประมาณนี้ครับสำหรับยายคำ skin นี้เนาะ ก็ค่อนข้างที่จะน่ารักใครที่อยากได้ก็ไปเปิดมอลโมบเอานะครับ ไงก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอยากดูคลิปอะไรก็ขอกันมาได้เลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับโอ้โห relic ฝั่งตรงข้ามเซตโปงเซต perk พร้อมเลยดิ ไปแล้วครับ